สวัสดีค่ะที่รักค่ะต้อนรับเข้าสู่พลังงานความรักพลังงานความปังค่ะนะคะนะมาแล้วจ้า ฉันมาแล้วจ้า หวานเจี๊ยบหวานจ๋อยหวานอร่อยมาแล้วจ้า นะคะ <laughs> สวัสดีที่รักเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเมื่อสักครู่ยอดคนดูไม่ขึ้นเดี๋ยวเราลองมา recheck กันซิว่าตอนนี้ ยอดคนดูขึ้นหรือยังนะคะพี่จ๋านะคะ
อ่ะขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วตอนนี้
ขึ้นแล้วนะคะอาจารย์ขอโทรศัพท์หนึ่งเครื่องค่ะนะคะสวัสดีสวัสดี วันนี้ฝนตกนะคะวันนี้สายไหมฝนตกชุ่มฉ่ำค่ะนะคะ
สงสัยอาจารย์สงสัยเขาอยากให้คนสวยมาก่อน
ให้คนสวยมาทักทายก่อนใช่ไหม
ใช่
วันนี้คนสวยมาพร้อมกับ ลอตเตอรี่ค่ะที่รัก <laughs> พูด นะคะคนสวยมากับหวยค่ะที่รักค่ะเป็นเลขของการคำนวณสูตรความน่าจะเป็นนะที่รักนะคะแต่เดี๋ยวจะให้แฟนเพจกับอาจารย์เนี่ยได้เจอกันด้วยนะคะได้เจอกันก่อนได้ปะหน้ากันก่อนนะคะได้ปะหน้ากันก่อนเลยนะคะพี่จ๋านะสำหรับใครที่ต้องการสวดมนต์นะพี่ๆจะได้สวดมนต์ก่อนด้วยนะสวัสดีสวัสดีสวัสดีที่รัก ฉันมาแล้วจ้า เดี๋ยวฉันกดแชร์ให้ตัวเองแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวฉันกดแชร์ให้ตัวเองแป๊บหนึ่ง คนสวยรายงานตัวค่ะพี่นะคะพี่จ๋าใครเข้ามาแล้วแฟนใหม่นะคะแฟนใหม่ขา ใหม่แฟนใหม่รายงานตัวค่ะหนูแฟนใหม่ค่ะนะคะถ้าใครที่เป็นขาประจำบอกหนูเป็นแฟน ประจำค่ะนะคะแต่อาจารย์แค่ไม่รังเกียจถ้าพี่ๆจะเรียกตัวเองว่าขาประจำ <laughs> ดีไหมจ๊ะพี่จ๋า นะคะอาจารย์แค่เป็นคนที่ขาดขาไม่ได้เหมือนกันจ้ะพี่จ๋านะคะเดี๋ยวอาจารย์แค่แชร์ให้ตัวเองแป๊บนึงนะคะพี่จ๋าสวัสดีที่รัก มาแล้วจ้า นะคะเดี๋ยวพี่ๆฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นิดนึงค่ะแบ่งปันเพื่อนๆของเรานะเพื่อที่ว่า จะได้ถูกเปิดการมองเห็นในหน้าไลฟ์สดนะคะตอนนี้สัญญาณภาพ นะคะสัญญาณภาพเสียงชัดเจนไหม สวัสดีสวัสดีมาแล้วเด้อคนสวยมาแล้วหวยมาแล้วโอ้ยไม่ใช่ห้ามพูดห้ามพูด เลขลุ้นลอตเตอรี่มาแล้วค่ะพี่จ๋านะคะตอนนี้ 2,500 กว่าคนแล้วค่ะนะคะ
อ่ะ เพจจริงขึ้นแบบนี้
ตอนนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเพื่อนๆของเราตอนนี้คนดู 2,000 กว่าคนนะคะวานพี่ๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะนะคะ
ตอนนี้ต้อง
ตอนนี้นะคะอาจารย์แค่กำลังจะบอกชุดที่4ขณะนี้เวลา 24 นาฬิกา 22 นาฬิกา 6 นาทีของวันพฤหัสที่ 5 สิงหาคม 2564 เลขที่กำลังจะพูดต่อไปนี้เป็นเลขของกลางเดือนสิงหาคมค่ะที่รักขานะคะอาจารย์แค่ขออนุญาตพูดเป็นปากเปล่าไม่สามารถเขียนขึ้นให้ได้ขอบอกชุดที่4ก่อนชุดที่4เลขแรก42 42นะคะนะ
เอาอาจารย์ขา
42
อาจารย์ถามหน่อยว่าใครกลับมาได้บ้างรายงานตัวหน่อยใครกลับถูกบ้านแล้วรายงานตัวหน่อย
นะคะใครกลับถูกบ้านแล้วรายงานตัวหน่อยค่ะพี่จ๋านะคะใครกลับถูกบ้านแล้วรายงานตัวหน่อยนะพี่จ๋านะ อ่ะ นะ42 42คือชุดแรกค่ะที่รักขานะคะ42 42ค่ะที่รัก ทันไหมจ๊ะคนสวยคนหล่อทันไหมจ๊ะ42วันเนี้ยไม่ต้องมีเลขกลับเลยเลขวันนี้สวยมาก เดี๋ยวจะบอกว่าทั้งหมดเนี่ย ชอบรักที่จะซื้อเลขลอตเตอรี่อะไรนะคะ
นี่ คุณออนบอกกลับมาแล้ว
คุณออนบอกกลับมาแล้วจ้านะคะ บ้านที่ฉันรักมากสวัสดีค่ะที่รักขานะคะ นะ42 42สุดปังต่อไปจะที่รักขา07 07ค่ะ ทันไหมที่รักทันไหม07นะคะ07สุดปังค่ะ ได้ชุดที่3เดี๋ยวทวนให้นะที่รักนะครับ กลัวแฟนเพจแบตจะหมดนะที่รักนะคะเดี๋ยวทวนชุดที่4ที่ยังไม่ได้ให้ก่อนนะคะ07สุดปังหางที่2ค่ะนะในชุดที่4นะในชุดที่4หางที่2ค่ะ07ค่ะที่รักค่ะ07ค่ะนะคะ07ค่ะที่รักค่ะ ทันไหมคะคนสวยคนหล่อนะคะนะ พี่ประยาวบอกอยู่บ้านหลังนี้ตลอดนะพี่ประยาวบอกกลับมาแล้วค่ะนะ
บางคนกดได้ทำไมบางคนกดไม่ได้อ่ะ
นะอ้าว07 07ค่ะที่รักขาต่อไปค่ะ เลขสุดท้าย37 37มาตามสูตรเองนะไม่ใช่ว่าอาจารย์แค่เอาเลข อายุอาจารย์ชัดมานะอันนี้เขามาตามสูตรโดยปกติของเขาเองนะคะที่รักนะ ใครอยากได้พิมพ์ค่ะ42 07และ37นะคะ อาจารย์ขึ้นวันที่ให้หน่อยนะคะเขาบอกให้อาจารย์ขึ้นวันที่ให้เขาหน่อยขึ้นตัวเลขให้หน่อยบอกงี้นะคะได้ ได้อาจารย์ชัดขึ้นให้นะที่รักนะคะ นะ
วันนี้วันที่5
5 สิงหาคม2 07และ37นะคะ เลขที่ชอบที่สุดนะ ในชุดนี้ ชอบที่สุดนะ07ที่รัก07คิดว่าจะซื้อลอตเตอรี่07 นะคะคิดว่าจะซื้อลอตเตอรี่07มากกว่าเขาหน่อยนะในชุดนี้นะทันไหมพิมพ์ให้หน่อยค่ะเลือก07สุดปังค่ะที่รักค่ะ07สุดปังค่ะทันไหมเอ่ย ทันไหมทันไหม ทันไหมแค่คำนวณแล้วได้สูตร เลขสูตรอะ ไปชนเลขเบิ้ล2ตัวเขาเรียกเลขเบิ้ลเนาะอาจารย์เนาะใช่ไหม
ใช่
มีเลขเบิ้ลฝากไว้3หางแต่เลขเบิ้ลเนี่ยที่รักไม่จำเป็นต้องแบบว่าหมายถึงต้องซื้อทั้ง3หางเดี๋ยวอาจารย์เคจะมาเน้นให้อีกทีนะแต่อาจารย์เคจะมาพูดพรุ่งนี้ว่าเลขเบิ้ลคือเลขอะไรนะคะเลขเบิ้ลคือเลขอะไรแล้วก็สรุปเลขทั้งหมดให้เลยว่าคุณกับอาจารย์เคควรจะเลือกซื้อเลขไหนนะคะนะแต่ถ้าเกิดชุดเนี้ยถ้าพี่ๆพรุ่งนี้ออกได้ออกข้างนอกเนี่ยซื้อ07นะซื้อ07นะที่รัก ซื้อ07ค่ะนะคะชุดแรกค่ะอาจารย์ขึ้นตั้งแต่ชุดแรกให้แฟนเพจได้เลยใช่ไหมจ๊ะ
สักครู่ค่ะ
153592
กำลังห่วงรถทัวร์อยู่
นะคะ153592ค่ะ ชอบ07ใช่ค่ะอาจารย์เคชอบ07นะคะ ชอบ07เกิดว่าใครถามว่า เลขที่คำนวณที่เจอเยอะมากเลยในสูตรเจอเยอะมากในสูตรนะเลขเด่นที่เจอเยอะมากในสูตรนะคะ เป็น4 9 4กับ9นะเลข4แล้วก็เลข9ค่ะเลข4ขีดแล้วก็เลข9นะ เป็นเลขที่สมมุติว่าคำนวณทั้งหมด7สูตร8สูตร9สูตรของอาจารย์เคเนี่ยนะคะปกติแล้วอาจารย์เคจะคำนวณประมาณแค่7ถึง8สูตรแต่มีเต็มทั้งหมด9สูตรนะ ที่เป็นสูตรของตัวเองนะคะแล้วก็เลือกเลขที่มาชนกันแล้วเป็นเลขที่คล้ายกันนะคะแล้วก็จะมาจับให้อีกทีหนึ่งนะที่รักนะคะนะแต่ว่าเลขที่เจอบ่อยในสูตรเนี่ยจะมีเลข4แล้วก็เลข9ค่ะที่เจอบ่อยนะคะสำหรับเดือนนี้นะ4กับ9เป็นเลขที่เจอบ่อยนะคะ4กับ9เป็นเลขที่เจอบ่อยมากๆนะ4กับ9เป็นเลขที่เจอบ่อยมากๆนะที่รักนะคะ ใช่อาจารย์ชอบ07ค่ะ อาจารย์แค่ชอบ07นะ ชุดแรกค่ะที่รักค่ะชุดแรกคือ153592ระวังกระดกเป็น62นะ ชุดที่2ค่ะที่รักค่ะ74 27 76ระวังกระดกเป็น79นะคะชุดที่3ค่ะ28 08แล้วก็17ค่ะนะคะ ชุดที่4คือ42 07และ37นะ
เน้นยังจะเน้นหรือยัง
07สีแดงค่ะ เน้นให้พรุ่งนี้ค่ะอาจารย์พร้อมกับเลขเขาเรียกอะไรเอ่ย พร้อมกับเลขเบิ้ลค่ะ
หมายถึงชุดที่สามชุดที่สี่เหรอ
ชุดที่4ชอบ07ค่ะอาจารย์
อ๋อ
ชุดที่4อาจารย์แค่ชอบ0ที่สรุปเลขเอวจะได้รั่นโอ้โห เขาวางแผนหรือยังเนี่ยวางแผงหรือยังเอ่ย